ามณีนะครับลูกเขยบรรลุวังลูกเขยพ่อยิ่งเกียงเมซอง ผ้าคู่ผ้านักเรียนมา เออ มา ผ่อนมาล่ำเพื่อสนับสนุนงานบุญประเพณีบ้านจานตะโนน ในฐานะบ้านพี่เมืองน้องเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ บ่ได้แข่งครับมาฟ้อนโชว์ซื่อๆ เหลืออีกสามเดือนกว่าครับสิอยู่น้ำพีน้ำนองสิเกษียณแล้วครับเพราะฉะนั้นที่ทำหน้าที่ตรงนี้ดีที่สุดเบื้องแรกลูกหลานพี่น้องให้มันดีที่สุดเพราะว่าเมื่อตำบลนี่ถือ
ที่สวยงามซึ่งเกิดจากการรวบรวมร่วมใจของคณะครู ที่ต่างส่งเสริมวัฒนธรรมโดยการร่วมกันประดิษฐ์บั้งไฟที่สวยงามค่ะ ส่วนในลำดับที่สองที่ท่านได้ชมอยู่นะคะเป็นขบวนฟ้อนของนักเรียนโรงเรียนประถมศึกษา สองหนองหาป หนึ่ง
เพราะว่าที่ต้องการบังไฟจะเศร้า
สามสิบคณะด้วยกันนะคะ ประกอบถึงสี่ท่าประกอบด้วยกันค่ะ การฝึกซ้อมโดยคุณครูสมใจสุวรรณเศรษฐ์และคณะครูสตรีทุกท่านนะคะสำหรับปีนี้เราเน้นความสวยงามและอลังการเพื่อที่ส่งเสริมให้วัฒนธรรมของบ้านเราเป็นที่ประทับและตรึงตราตรึงใจในการมาเข้ามานะคะ
ขบวนบริประกวดข้ามนี่ดีนะครับเนาะ
สำหรับในลำดับที่สามนะคะที่ท่านได้ชมอย่างคุ้นเคย
หอยงามบ่งามก็อยู่ครับพ่อใหญ่ ปอสลาด
เป็นขบวน
พ่อใหญ่ทองใสเขาพุ่นละ
ชุด
ให้เพิ่นเป็นวินิจฉัย
โดยนักเรียนบัณฑิต
อ่า
และคณะครูครูผู้ชายนะคะรวมกับนักดนตรีทั้งหมดด้วยกันสิบคนด้วยกันเป็นนักเรียนจาก
บ่ได้เหยียบหญ้าเนี่ย
ที่เป็น
เป็นสนามกีฬา
สำหรับการบรรเลงในวันนี้เราก็นำท่าฟ้อนรำต่างๆนะคะมาประสานสอดแย้งให้เกิดความสวยงามและนักเรียนของเราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการประกวดการประเพณีบุญบั้งไฟของบ้านหนองบ่อโดยเฉพาะ และการ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับ มีคณะครูยี่สิบสองคนนะครับโรงเรียนหนองมอสามัคคีวิทยา มีพานโล่งสองครับพานโล่งลูกจ้างชั่วคราว นักเรียนสามร้อยหกสิบสี่คนครับปีนี้ ครูที่ฝึกซ้อมนะครับครูสุภาพสตรีทั้งหมดเลยครับ รวมแห้งรวมใจ วัดสุบูโซนครับผอ.กัน ให้แต่ละกำลังใจครับท่านรองบัณฑิตนี่ คุ้มกองเย้าครับกองเย้านี่ นักเรียนสิบสองคนครับผู้ชายนะครับเก่งหลายส่วนคณะฟ้อนนี่สามสิบคนครับ ค่าแต่งตัวกับพ่อครับท่านประธานครับ แต่ว่าเอาใจวัดกันวันที่สิบสี่ตำบลหนองมอนะครับบ้านหนองมอเจอกันดีครับ ก็แน่ครับอาจจะไปประกวดก็ชักเพราะว่าได้ยินผู้ใหญ่บ้านว่า ได้ประกวดคืองามกูมูน้องว่าสัน <laughs> บ่เป็นยังครับเพื่อพี่เพื่อน้องครับอันนี้ถือว่าการมีส่วนร่วมในชุมชนครับโรงเรียนในฐานะเป็นสถาบันการศึกษาของตำบลหนองมอ ใจพี่น้องเบิ้งเอาครับว่าลูกหลานของพี่น้องแต่ละคนที่ฟ้อนอยู่นี่เอ๊ะไผนอนลูกหลานน้องๆว่าสันแมนเมิดครับเพราะฉะนั้น เยาวชนของชาติเรานี่แหละครับ ที่เป็นตัวแทน เยาวชนที่ดีในอนาคตนะครับครูบาอาจารย์ทุกคน ได้ทุ่มเท นะครับความรู้ความสามารถในการเรียนการสอน นะครับผู้วิชาเอกครบเบิดครับ ปีวานก็ได้ไป เดือนกุมภาพันธ์ครับ ได้ไปรับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศผลนะครับอยู่เมืองทองธานีวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ ได้แปดเหรียญทองครับแพ้แต่โรงเรียนเบนนะครับโรงเรียนหนองบอสามัคคีวิทยานี่ได้หนึ่งเหรียญเงินครับครูบาอาจารย์เอาเก่งอีเลยครับได้ทุ่มเท ได้ทุ่มเทลูกหลานเอาก็ได้เอาใจใส่พ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนเพราะฉะนั้นผมไม่มีหยังครับ ทางหลวงทางราชการเพื่อไหนเงินเดือนล่ะครับ เพราะฉะนั้นทุ่มเทครูบาอาจารย์ทุกคนทุ่มเทให้พี่น้องเบิดทุกคนครับ นี่คือผลผลิตของโรงเรียนหนองบอสามัคคีวิทยาครับเป็นลูกหลานของพี่ เพราะฉะนั้น เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนที่การเรียนร่วมของ เขตมัธยมการศึกษาเขตยี่สิบเก้าเลยครับซึ่งมีจังหวัดอุบล หกสิบเอ็ดโรง จังหวัดอำนาจยี่สิบโรงเรียนครับรวมแล้วเป็นแปดสิบเอ็ดโรงเรียนนะครับแต่ก่อนก็อยู่เขตหนึ่งนำโรงเรียนประถมศึกษานี่ละเพราะว่า เพิ่นเอามาห้องการบ้านนี่เพิ่นแยกกัน ก็เลยไปจัดการศึกษามัธยมนะครับมหนึ่งฮอดมหก นะครับ ผมมันซ่อนครับอ่อนซ่อนน้ำหลูน้ำหลาน นะครับ ก็คือว่าลูกหลานจิต ได้แสดงออกสวยงามปานนี้ครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมถึงนี้ ทางเขตมัธยมยี่สิบเก้าเขาจะมีการแข่งขัน กีฬาของเขตมัธยมครับเมื่อเขตนี่ ทีเดียวซุ่มนี่ครับลูกหลานมู่นี่หนึ่งร้อยคนครับ ไปโชว์ครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุบลครับเพราะฉะนั้นพี่น้องติดตามข่าวด้วยครับเด้อ ลูกหลานบ้านเฮา ผมเอาไปร้อยคนไปสนับสนุนครับ เปิดกีฬาครับ ได้ทุ่มเทครับ เออมาเห็นแต่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่แหละครับมาเตรียมอยู่โรงเรียนนั่นขอขอบคุณขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่บ้านพี่น้องชาวบ้านจันทนนท์เมื่อทุกคนครับกับอาหารกลางวันมื้อนี้ครับ แซ่บหลายเลยนะครับ เออมีทั้งอาหารหวานข้าว ไปกินไปรับประทานที่โรงเรียนพุ่นละครับเตรียมตัว เออบ่ายโมงจะพักกันมามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ ครับผม นามณี นะครับลูกเขยบรรลุวังลูกเขยพ่อยิ่งเกียงเมซอง ผ้าคู่ผ้านักเรียนมา เออ มา ผ่อนมาล่ำเพื่อสนับสนุนงานบุญประเพณีบ้านจานตะโนน ในฐานะบ้านพี่เมืองน้องเพราะฉะนั้นมื้อนี้ บ่ได้แข่งครับมาฟ้อนโชว์ซื่อๆ เหลืออีกสามเดือนกว่าครับสิอยู่น้ำพี่น้ำน้องสิเกษียณแล้วครับเพราะฉะนั้นสิทำหน้าที่ตรงนี้ดีที่สุดเบิ่งแลลูกหลานพี่น้องให้มันดีที่สุดเพราะว่าเมื่อตำบลนี่ถือ
ใน ที่สวยงามที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคณะครูลีลาการแสดงนักเรียนทุกคนนะคะ ที่มาไปอย่างส่งเสริมวัฒนธรรม โดยการร่วมกันประดิษฐ์บั้งไฟที่สวยงามค่ะ
ในวันนี้เอา เตรียม
ส่วนองค์ประกอบที่สามที่ท่านได้ชมอยู่นะคะเป็นขบวนฟ้อนของนักเรียนโรงเรียนชุมชนของ
ขบวนของเรา เตรียมต้นเงินพร้อมเด้อ จะสิเรียกว่ามือสิเรียกต้นเงิน
เรานะคะ
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ของภาษาม
เวลาให้
สี่
เพราะว่าจะต้องฐานของไฟจะเศร้า
ประถมสามสิบคณะด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยผู้ฝึกซ้อมทั้งหมด สิบสี่ ท่านประกอบด้วยกันค่ะ นำการฝึกซ้อมโดยคุณครูสมใจสุวรรณเศรษฐ์และคณะครูสตรีทุกท่านนะคะสำหรับปีนี้เราเน้นความสวยงามและอลังการเพื่อที่ส่งเสริมให้วัฒนธรรมของบ้านเราเป็นที่ประทับและตรึงตราตรึงใจไปนานๆเท่านั้นนะคะ
ขบวนบริประกวดข้ามไม่ดีนะครับเนาะ
สำหรับองค์ประกอบที่สามนะคะที่ท่านได้ชมอย่างคุ้นเคย
หอยงามบ่งามก็อยู่ครับพ่อใหญ่ ปอสลาด
เป็นขบวนกอง
พ่อใหญ่ทองใสเขาพนละ
ชุด
ไอ้เพิ่นเป็นวินิจฉัย
โดยนักเรียนบัณฑิตไพฑูรย์และคณะครูครูผู้ชายนะคะ
อ่า
เดินจาก